เบิ่งคลิปเบาเถา
เออ
จานเสียงดับ46
ว่า
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่อง สู้ขู่สุคนนะครับผมเอาเมื่อนี้มา
มันดับงวดนี้มันก็ดับบ่อยู่
บ้าน แม่แหล่นะฮะนักคำนวณหญิงคนหนึ่งนะครับ
ว่าเนาะมื้อนี้ เนาะมื้อนี้
ซึ่งเพิ่มเติมบ้านออกมา
ก็มักสาม
หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง FC นะครับ
บาดนี้เฮ็ดจังไดจังมาเอาอยู่ตัวขอบบัดนี้
มาตามแนวทางของแม่แหล่กันนะครับผม
คือว่าน่ะ มันเข้ามาอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยมันสิเปลี่ยน
มาทั้งสี่ทั้งสองเนาะ
อืม
มาทั้งสี่ทั้งสอง
นี่ นี่ แต่ว่ามักตัวที่นี่นี่ นี่ในเลขวินนี่ก็มีอยู่นี่เลขวินเขียนไว้หนึ่ง
เอาครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้าสวัสัดีจ้า
สวัสดีคร บ โอ้มื้อนี้แต่งตัวสวยไว้ท่าได้เนาะ
อ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่สุภูมิคน
เออจ้าสวัสดีทุกคนทุกคนนะจ้าเด้
ครับสวัสดีครับ
อ
ว่าฝนตกแห้งที่ว่านี่
ตก
มื้อนี้บ่ตก
มันตกมึง เนี่ย ตัดออกมึงเนี่ย
ครับผม
อันหนึ่งอันสองสามสี่นี่มันก็เคยออกแต่ตัวกลางตัวกลางบัดนี้งวดนี้เฮ็ดจังได๋เรียนขนาดมาออกตัวขอบพี่
ครับผมเอาก็เป็นไปแล้วเนาะ
เออข้อยก็ เออข้อยก็ว่าข้อยก็จับจุดเอาแต่เครื่องกลางเครื่องกลางโอ้ยงวดนี้ติด เลขติดกับเขาอยู่แต่ว่าคนซื้ออันจับบ่เข้าเนาะ
ครับผมอ่ะบ่เป็นหยังก็มีหลุดมีเข้าแต่ว่าเลขติด
เออ เลข
เข้านะเลขติดเข้า
เออเลขติดน่ะเออเลขติดเข้าอยู่
เลขติดบ่หลุด
แต่ว่า อันนี้แหละมันบ่เข้า
เอาว่าสิมาตามต่องวด
เลขติดเลขวิ่นมามกันเนาะ1 2 3เนาะ
เออมันมานำกันอยู่เลขข่อยน่ะมานำกันเด้
เอา อืม
เลขข่อยมันมานำกันเห็นบ่อันเ
อ่า
ครับผม
ห็นบ่งวดตัวอัน4
อัน
453มันก็ยังมานำกันอลอดอยู่มันมานำกันเลขข่อยน่ะมานำกันเด้ แต่ว่าคันนี้งวดนี้
มานำกันเสย1 2 3เพิ่นโอ้ยเลขไหม
เออ
โอ้เลขมานำกันดี
นั่นแหละ มาเลขมานำกัน ช่วงรอบนี้มันเป็นหยังคือจังเลขยังอยากออกโตอันจังซี่เนาะ
ครับ
ยังเฮ็ดบ่แล้วเด้นี่มันบ่พอนี่เพิ่นเจ้าไปซื้ออยู่นี่ใส่ฝานี่ฝาเสละ
ครับผม อืม
บ่พออยู่มัดหนึ่งเพิ่นบ่สั่งมาหลายเพิ่นย้านมันเหลือ
ครับ
สั่งอ้ายคนน้อย บ่ได้ยินเสียงไห้จักเทื่อนั่นอยู่ใกล้ๆกัน
<laughs> เอาแม่
หันเด้นี่
เลขวิ่งเข้า
นี่ นี่เด้
แต่ว่าจับคู่บ่เข้างวดนี้มาแล้วแม่นบ่แม่
เออ มาหันเด้
ครับผม
เลขออกปุ๊บเฮ็ดได้ปั๊บเลยเด้
โอ้นะออกปุ๊บออกปั๊บโลด
<laughs> เลขออกอยู่นี่เลขออกอยู่นี่ก็เขียนเอาอยู่นี่เลย
เล
<laughs>
ขวิ่งเขา
เออนี่เด้นี่
บ่ต้องรอนะ
เลขติดเลขวิ่งกับเขา
เอางวดนี้นะครับงวดนี้
เออหัน เด้
เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งกันนะครับ
เออเบิ่งตกอันตัวอันตก
ให้เบิ่งตัวหนังสือของแม่แหล่กันแต่ก่อนนะครับ
เออตัวก่อน มันก็อัน เข้าอยู่แต่ว่าเราไปหัวไปอันเอาออก
ครับ
ขอบว่าเลขล่างเลขดับนั่นล่ะโอ้สองงวดแล้วเลขดับเฮ็ด
<laughs> สองงวดแล้วมาเฮ็ดดับเฮ็ด
สองงวดแล้วแต่เก่ามันบ่ผิดซ้ำกันสองเทื่อจังซี่เด้
ครับผม
งวดนี้น่ะผิดซ้ำกันจังว่างวดนี้น่ะจังว่าเอาอยู่บ่เฮ็ดให้อยู่บ่ซั่นดอกเอาอยู่บ่แต่บัดผู้ลางคนว่าเอามาโลดเพิ่นว่า
ครับ
ไอ้ห่าแล้วแต่ผู้เพิ่นมักแล้วแต่อันเพิ่นอันนั้นเนาะว่าซั่น
ครับ
ว่าซั่น
เอาถ้าจะเอาอีกกับโค้งสุดท้าย
เออคงคนละจังเอาอันแต่ว่าเย็นว่าได้ดอกเลขลับน่ะ
นะโค้งสุดท้าย แต่งวดนี้ อันนี้เต็มสูตรมันวะนี่
เออเต็มสูตร
เต็มสูตรไปก่อนนะครับพี่น้อง FC
เต็มสูตร
เลขติดบนล่างคือเก่าเลยพี่น้องแล้วก็ติดบน
เออเต็มติดบนล่าง
แล้วก็วิ่งบนล่างนะครับงวดนี้
เออติดบน
เอาเห็นแล้วครับเห็นตัวงามๆแล้ว นะครับ
ต้องซื้อไปแหละสวยไปทั้งหลัง บ่ทอกันเด้
<laughs> งวดวันที่1 ตุลานะครับ
เออ เออ
ตุลาคม
เออ
สวยปลายมันบ่ <laughs>
เขียนตัวใหญ่อยู่ที่แรกสุดท้ายสวยไปสวยไป
ครับผม น้อยลงน้อยลงจริง
เออ
<laughs> อ่ะวันที่1 ตุลานะครับ
อืม อืม
2566
อันนี้เต็มสูตรบ่นี่
เต็มสูตร
อันนี้คือให้เต็มสูตรไปก่อนเนาะ
เต็มต้นไปก่อนแต่ว่าขีดเส้นใต้ไว้คือตัวมัก
แล้วก็ โอ
<laughs> คือแต่เก่านะ
้ แต่ว่าโค้งสุดท้ายก็สิตัดหน่อยลงกว่าเก่าอยู่เด้เนาะ
เอ อเออก็ตัดลงอยู่
ขีดเส้นใต้นี่คือตัวมักใน
อืม
เออ
ใจ
แม่น
ครับผมหรือ FC สิมักนำก็เอานำ
เออนั่นแหละ
ได้
ที่ขีดเส้นใต้ไว้
นะครับ
อิหยังเลขติดบนล่างว่ะ
เอาเลขติดบนล่างมาแล้วครับผม
ติดบนล่าง
งวดที่แล้วก็เข้านะครับเลขติดบนล่าง
เข้า
นะครับติดบนล่างเด้ออ่ะติดบนล่าง ให้พี่น้อง FC เอาไป
อืม
จับไปหาจับคู่เอา นะครับ
ผู้ใดมีตัวดีตัวเด่นว่าแม่นๆก็มาจับใส่
ครับก็มีงวดนี้มี
เก้ามี
เลข
9
เก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
มี
อืม
0มี 1นะครับ
มีหนึ่ง ติดบน
เอาส่วนติดบนนะครับ
ติดบน
ติดบนอย่างเดียวนะครับ บ่เกี่ยวกับล่างนะครับ
สาม สามสี่ห้า ติดบน
บนอย่างเดียวคือมี3
สี่ห้า
4 5นะครับเอาที่นี่ เลขติดบนล่างเลขติดบน
ที่ เลขอันที่จะวิ่งเนี่ยจะสองตัวคือหนึ่งกับเจ็ด
ครับผมงวดนี้วันที่ 1 ตุลาคม
นี่
คือวิ่งให้ที่
เลขติดบน
อ้าวแม่ได้วิ่งบนล่างนะครับบนล่างคือเก่าเด้อ
เนี่ยสามสี่ห้า
เจ็ดกับหนึ่ง
นะครับบ่ปักหลักนะครับ
จ้ะ
บนล่างนะครับ ถ้าปักหลักให้บนมันลงล่างให้ล่างขึ้นบน
เออ
ฉะนั้นเอาบนล่างไปรถพี่น้อง FC
เออ
นะครับอ่ะ ค่อยเบิ่งกันนี่คือตัวหนังสือของแม่แดงงามอยู่ดอกแต่ว่าตัวน้อยหน่อยนึงนะครับ อ่ะพี่น้อง FC คอยเบิ่งไปนำกันนะครับแอดจะรอกให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันอีกรอบนึงอย่าเฝ้าใจฮ้อนเด้อพี่น้องอย่าเฝ้ารูดปุดรูดปุด
อืม
นะครับ ให้วิ่ง นะครับ เอา7กับ1บ่ทันมีตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ
มีตัวเล่นเอาไปเต็ม
ยังบ่มีตัวเด่นเพราะว่าเอาท่อๆไปก่อน
เอาไปเต็มสูตรซะก่อน
เต็มสูตรนะครับเต็มสูตรก็มี06นะครับ
16
06อ้าว16นะครับติด6เด้อ
97
บัดนี้97นะครับ
96
96
98
96 นะครับ98
98 48
นะครับ48
07
นะครับ07อ่ะ
17
17เด้อ
3 37
กับ37
67
กับ67
ท้าย77เห็นไหม
และเบิ้ล77 สิมาเบิ้ลอีกจะบ่หึ
77 จักแล้ว
น้อยบ่แน่ดอก
มัน
เอาบ่แน่นี่เนาะ
77 นะตัวขีดเส้นใต้คือตัวแม่แหลมากนะ
ตัวขีดเส้นใต้ตัวมัก
โอ้สิกันใต้คือตัวมัก
อ้าวเดี๋ยวอวยมาทางนี้จังหน่อย
เอา
อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
17 17 67
77 เบิ้ลพร้อม
และ สามตัวเท่านั้นนะตัวมัก
ครับผม
เอาตัวใหญ่อยู่ดอกพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม เลขติดบนล่าง901เลขติดบน 345 เอา
เอา ให้พ่อเพชรเป็นคนอ่านให้ฟัง
เอา
เพราะว่าเสียงในฟิล์มนะพี่น้อง FC ครับผม
ส่วนจับคู่นี่เต็มสูตรเต็มชุดเนาะให้เต็มสูตรไปก่อน
เต็มอันให้เต็มไปก่อน
เต็มสูตรเป็นก่อน
เพราะท่านเนี่ย
คือ 06 07 16 17 97อันนี้ 37เนาะ
3 37เอ๊ะ
37
67
37 67เอ้ยบ่แม่น37 96 67
แล้วก็6 4
เอ้ยอ่านฉันก็งงแล้วเนาะ
โอ้ยงงแล้ว
อ่านเสียเดียวลงมาเนี่ย
เอาอ่านใหม่อ่านใหม่เริ่มใหม่
อ่าน แล้วนะแล้วนะ
อ่านทีละข้อเนาะอ่านเป็นแถวไล่ตั้งเอา
อืม ครับผม
อ่านไล่นอนมันงงต้องอ่านไล่ตั้ง
อ่านฟังโง่ไปหมด
เอาพี่น้อง 06 16 97 96 98 48ได้พี่น้องอ่านไล่ตั้งอ่านไล่นอนมันงง07
ครับ ครับ
17 37 67แล้วก็ 77ตัวสีแดงๆนี่ตัวขีดสีแดงคือตัวมักส่วนตัวเนาะครับเนาะ
เออ
ครับ
ตัว
17 67 77โอ้เลขที่มา
ครับผมติดเจ็ดนะครับ
77เลขที่มาเบิ่น
ติดเจ็ดแสดงว่า แม่แหล่นี่งวดโค้งสุดท้ายนี่จะเด่นที่เจ็ดเพราะว่ามักในใจคือ17กับ 67 77
มีแต่7 แต่เลขวิ่ง
แต่ตัวนี้งามนะครับ
1
ตัวนี้งามนี่
7กับ 1
สองคู่นี่งามนะครับ
เลขวิ่ง7กับ 1
ในใจแอดดอกว่า
เออนี่แหละ
<laughs> ไปใช้งามเบิด
เอาไปใส่
<laughs> ผมว่าเขาเนี่ย ผมว่าถือเนี่ย
เออ
เอาฉะนั้นแล้ว
ของอันปูอันนั้นก็เขาอยู่ได้ของวันนึงเนาะปู 72เขาจะไปแล้วของปู72
ครับผม ยังครับผม
ว่ะ
อ่ะหวัดดี
ของปูเดี๋ยว ของปู72โทรศัพท์เพิ่นเสียเพิ่นไลน์มาบอกเพิ่นมาขอเบอร์ใหม่อยู่
ครับผม อ๋อ
ปู72เข้า12เด้
โทรศัพท์ตกน้ำบ่
อืม
จักบ่ฮู้เพิ่นว่าโทรศัพท์อันปูเสียว่าซั่น
ครับ
ขอเบอร์แหน่ว่าซั่น
แสดงว่าหาบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะโทรศัพท์เสีย
เออ หาไปเห็นแล้ว
หาบ่เห็นแล้วครับมันเสีย
แม่น แล้วก็หาเห็นบ่ล่ะ
เอาขอบคุณขอบคุณแม่แหล่หลายๆครับผมเอาไว้โค้งสุดท้ายมาติดตามกันนะครับผม
ค่ะ จ้าขอบคุณหลายๆสวัสดี
เอาไปถึงไหนมาถึงไหนแล้วช่องแม่แหล่
โอ๊ยมันอันก็มีคนเข้าเบิ่งอยู่เดะค่ะอันเบิ่งอยู่มื้อนั้นข้อยโพสต์ไปไว้ข้อยบ่ได้เฮ็ดข้อยบ่ได้โพสต์ดู๋เนาะ
อืม
อันเลขออกข้อยก็โพสต์มื้อหวยออก
บ่ใครได้ บ่ใครได้ลงคลิป
มื้อบ่เขาจักสิเอาคลิปหยังมาลงเว้ย
นี่แหล้วคำนวณเลขนี่แหล้ว
คำนวณเลขแต่ว่าคำนวณตัวใดมันก็สิมาได้ตัวเก่าแต่ตัวเก่าลงให้เขาเอง
<laughs> เอาก็เลขเนาะแนวทางเลข
เออข้อยเลยว่า
เอาฉะนั้นแล้ว
เออ แต่
นะครับ
ว่าคลิปเร็วเซาเล่นแล้ว
พี่น้อง FC ที่เคยถามหาว่า ช่องแม่แหล่หาไม่เจอว่าซั่น
เออ มันบ่ขึ้นนี่แหละคือบางช่วงมันจะใหม่ๆอยู่
นะครับ เอาบ่เจอช่องแม่แหล่มาเบิ่ง98ก็ได้
<laughs> ก็เรียกมาแหลคือเก่าแล้วติ
<laughs> เลขแม่แหล่คือเก่าน่ะเนาะเอาขอบคุณขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับผม